วิตช์ก็ขึ้นตัวเลขก็ขึ้นนะครับดังนั้นเตรียม ครูได้ตั้งกระแสไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับสายเชื่อมสายดิน ชิ้นงานประมาณ4 มิล เข้าใจไหมครับครูได้ปรับกระแสไฟแล้ว90 แอมป์นะเพราะว่าครูคำนวณแล้วนะลองแล้ว ลองใช้ลวดเชื่อมขนาดนี้แล้ว 2.6 นะครับ 2.6 นะชิ้นงานแบบนี้นะประมาณนี้โอเคนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดได้ว่ากันโอเคนะครับ ก็ ให้เราใส่อุปกรณ์ป้องกันนะใส่ถุงมือ แล้วก็จัดพื้นที่ พร้อมที่จะฝึกปฏิบัติให้พร้อมก่อน แบบนี้ นะครับแล้วก็มาทำการหยิบลวดเชื่อม เส้น2เส้นพอ นะเดี๋ยวถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวมาเอาใหม่แล้วก็วางไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ แบบนี้ให้พร้อมก่อน โอเคไหมครับดังนั้น ชิ้นงานเราเนี่ยจะอยู่ประมาณฟุตหนึ่งหรือศอกหนึ่งประมาณนี้ ดังนั้น ใน1สัปดาห์เราไม่เคยสัมผัสไม่เคยลองในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดังนั้นเราก็ สามารถลองงานที่เราเป็นงานลองก่อนก็ได้ นะครับสัก1เส้น2เส้นอะไรได้ไม่มีปัญหาโอเคนะครับ ก็เตรียมอันนี้ครูลองก่อนลองให้เราดูก่อนนะเราเป็นแบบไหนยังไงนะครับก็ คีบแบบนี้ หาคีบแบบนี้นะแบบนี้นะครับ ก็เราก็มาลองกับงานลองงานชิ้นงานลองก่อน ให้เราเกิดความคุ้นเคยกับมือเราก่อนนะครับแบบนี้นะ ชิ้นงานประมาณนี้นะครับหนึ่ง เนี้ย1 ฟุต1 ศอกเนี้ยโอเคนะครับ เตรียมตัวนะเตรียมตัวตรงไป นะตรงไป แล้วก็ แบบนี้นะแบบนี้นะครับโค้งแล้วก็ก้มโค้งหน่อยนะโค้งตัวหน่อยโน้มหน่อยนะครับแล้วก็ก้มไปหน้ากากปิดดูนะดูให้ดีนะดูหน้ากากปิดเคาะหรือเขี่ยเคาะไปเขี่ยเคาะเขี่ยไปเงี้ย แล้วก็อาร์คยาวต่อเนื่องเงี้ยลองก่อนลองเคาะลองเขี่ยอย่างนี้ก่อน อาร์คยาวต่อเนื่องเงี้ย ใช้ประมาณ หรือลองประมาณสัก1เส้น2เส้นหรือใคร3เส้นก็ได้ ลองไฟแบบนี้ก่อน ลองไฟลองเคาะลองเขี่ยให้เกิดความคุ้นเคยคุ้นชินกับมือเราก่อน นะเราไม่ได้ฝึกมา1สัปดาห์แล้ว โอเคไหมครับอันนี้ก็คือเป็นการลอง ให้กับเรา แต่ครู ถ้าเป็นมืออาชีพหรืออะไร ไอ้ลองนี่ก็แทบจะไม่มีไม่เกิดเลย ก็มาก็เตรียมให้พร้อมก็สามารถเชื่อมได้เลยโอเคได้นี่คือ มืออาชีพดังนั้น